โอเคค่ะทุกคนโน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกันค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีทุกๆคน วันนี้ มาคุยกัน เรื่อง ของพลังงาน อีก รูปแบบหนึ่ง ที่เรา ควร ศึกษาแล้วก็ เรียนรู้ไว้ อันนี้ก็จะเป็นพลังงานเทพพรหมทั้งหลาย พลังงานเทพ นะผีเนี่ย ในพลังงานเป็นยังไงเนี่ย งั้นเราต้องเข้าใจว่า ทุกๆที่เนี่ยนะ พลังงานพวกเนี้ย มีอยู่ตลอดเวลานั่นแหละมีอยู่ทุกที่เนี่ยแล้วก็มีอยู่ตลอดเวลา เนี่ยขณะที่เรานั่งอยู่เนี่ยเนี่ย รอบๆตัวเราก็มีเทพ มี เทวดามี วิญญาณเยอะแยะมากมายเนี่ย ทีนี้ คือด้วยเหตุที่มันอยู่ ต่างมิติกัน นะมันอยู่ต่างมิติ เนี่ยไอ้คำว่ามีต่างมิติเนี่ย มันก็จะต้องมาทำความเข้าใจนะว่า เออมันต่างมิติยังไง อย่างอย่างเช่น ในกายเราเนี่ย ประกอบไปด้วยธาตุ มันมีอากาศธาตุด้วยนะ ธาตุหกเนี่ยอย่างธาตุหกเนี่ยเขาเรียกว่า มีดินน้ำลมไฟ มีอากาศธาตุ แล้วก็มีวิญญาณธาตุ เห็นไหม นะตัวเราเนี่ย ฉะนั้น ช่องว่างเนี่ยไอ้ที่เป็นช่องว่างในกายเราอะ ที่จริงเราก็เราไม่ไม่ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไป นะไอ้ธาตุดินเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไป นะไอ้ธาตุดินมันทำงานยังไงมัน เรารู้แต่ว่าไอ้แข็งแข็งเนี่ยเป็นดิน แต่ไอ้ตัวธาตุดินจริงๆเนี่ย เราไม่รู้นะ เนี่ยสิ่งที่เรา รู้หรือไม่รู้เนี่ยมัน คือเราจะรู้ธาตุดินได้เลยก็ต้องไปจับไอ้ไอ้ร่างกายเราที่มันแข็งแข็งแข็งอ่อนเนี่ยรู้ ถ้าแข็งก็ดินเยอะอ่อนก็ดินน้อย เนี่ย ถ้าเป็นอากาศธาตุเนี่ยเราก็ไม่เห็นเลยเพราะมันอยู่ในช่องว่างเล็กๆๆๆๆเป็นอนุภาคเล็กๆในร่างกายเราอย่างเงี้ย นะ ก็ถือว่าอยู่อีก มิติหนึ่งนะ นะ แล้วก็ คือใน มนุษย์เนี่ยที่กายเขาละเอียดละเอียดเนี่ย ก็เขาก็มีกายเหมือนกันแต่ว่ากายกายละเอียดตรงเนี้ย ก็ต้องเข้าใจนะว่า มันมันมันละเอียดยังไง คืออย่างเช่น พลังชีวิตของเราเนี่ยนะ ก็ละเอียดนะเป็นระดับพลังงานใช่ไหม อ่า เทพพรหมทั้งหลายก็เป็นระดับพลังงานกายนะ แต่ว่ากายเขาละเอียด ละเอียดเป็นมันเป็นแสงสว่างเป็น มันจะอยู่อีกมิติหนึ่งแต่มันซ้อนๆอยู่นี่แหละแต่มันไม่เจอกันมันเจอกันไม่ได้ เขาก็เจอเราไม่ได้เราก็เจอเขาไม่ได้เหมือนกับว่า อย่างเชื้อโรคเนี่ย นะ ตาเราก็มองไม่เห็น ถ้าเราไม่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือจริงๆเนี่ยนะเราก็ไม่เห็น นะแต่เชื้อโรคก็ไม่เห็นเราหรอกเชื้อโรคอาศัยเราอยู่จะเห็นเราไหมล่ะ นะก็ไม่เห็นเรานะ เหมือนเราอาศัยในจักรวาล เราก็มองไม่เห็นจักรวาลทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยไม่ไม่เห็นหรอก เนี่ย คือมิติมันมันมันคนละมิติอะมิติมันซ้อนมันทับซ้อนกันอยู่นี่แหละนะ การทับซ้อนของมิติเนี่ย มันจะยกตัวอย่าง ยากมากๆมันเป็นปัจจตัง ตรงเนี้ยการที่เราได้เห็นเทพเทวดาพรหมทั้งหลายเนี่ยแต่ถ้าอยู่ในโลกียะเนี่ยนะ คือธรรมะเนี่ยเราแบ่งเป็นโลกียะคือทำแบบโลกโลกเนี่ย มันก็มีเทพพรหมมนุษย์นรกสวรรค์อะไรเนี่ยมันอยู่ด้วยกันนี่แหละแต่มันก็ แยกชั้นกันอยู่ แยกชั้นกันอยู่ พูดง่ายว่า อย่าง มนุษย์เนี่ยนะส่วนประกอบของมนุษย์เนี่ย ก็มีรูปนาม เนี่ยรูปนามพูดง่ายมีองค์ประกอบเขาเรียกว่า มนุษย์เนี่ยนะจะมีร่างกายมีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟใช่ไหม เนี่ยและก็มีความรู้สึกสุขทุกข์เนี่ยมีความจำมีความคิดมีการรับรู้ นะในเทพเทวดาก็ ก็มี รูปนามเหมือนกันแต่ว่ารูปของเทพเทวดาเนี่ยจะปราณีตเนี่ยละเอียด และก็มีแสงสว่างรัศมี สวยงามเนี่ย และก็เวทนาความรู้สึกของเทวดาส่วนใหญ่ก็เป็นความรู้สึกที่เป็นสุขอย่างเงี้ย แต่เขาก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนกัน มีความรู้สึกมีความจำมีสังขารพูดง่ายมีจิต มีจิตมีกายเหมือนกัน คนเราก็มี รูปมีนาม เทวดาก็มีรูปมีนาม แต่ละรูปละเอียด อย่างพรหมนี่ก็ ละเอียดปราณีตลงไปอีกอย่างละเอียดที่สุด คือไม่เสื่อมสลายเนี่ย ไม่มา คือกายของพรหมก็จะอีกแบบหนึ่งก็ละเอียดละเอียดไปอีก เนี่ย แล้วก็ คือยังไงไงก็มีรูปนามนะนอกจากเป็นอรูปประพรหมเนี้ย ก็คืออรูปก็คือไม่มีรูปพรหมที่ไม่มีรูปแต่ก็ ก็ยังมีเรื่องของจิตอยู่ จิตจิตกับกายแหละนะ ถ้าไม่มีกายก็ยังมีจิตอยู่ เทวดาก็มี กายกับจิต มนุษย์ก็มีกายกับจิตกายกับใจ รูปกับนามรูปนามรูปนาม เนี่ยแต่ว่า อายตนะในการรับรู้ ของเทพเทวดาเขาก็รับรู้ในในชั้นที่ละเอียดละเอียดละเอียด ไอ้หยาบๆเนี่ยเขาก็ไม่มารับรู้ เนี่ย ไอ้ของเรานี่ก็ รู้เรื่องหยาบๆรู้ ตาก็มองเห็นแค่เนี้ย หูก็ได้ยินได้แค่เนี้ย ตาก็มองเห็น แสง แดง จนถึงม่วง เหนือม่วงก็มองไม่เห็นต่ำกว่าแดงก็มองไม่เห็น สีเขียวสี เหลืองสีส้มสีอะไรเนี่ยเห็นหมด แต่ถ้าต่ำกว่าแดงลงมาหมายว่า คือ สีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสี ฟ้าสีน้ำเงินสีม่วงเนี่ยมันมันจะมันจะไล่ไปเป็นสีลุ้งกันเนี่ย แต่ว่า ถ้าเหนือม่วง มนุษย์มองไม่เห็นแล้วถ้าต่ำกว่าแดงลงมาก็มองไม่เห็นแล้วมันเป็นคลื่นความถี่ สี่ร้อยนาโนเมตรถึง ประมาณเจ็ดร้อยนาโนเมตรนะนาโนเมตรเขาเรียกว่านาโนเมตร นาโนแบบมันเป็นล้าน อ่ะ ทีนี้ อ่า คือคำว่านาโนเนี่ยมันเป็นติดลบติดลบมันเล็กมากๆมัน เขาเรียก ความยาวของคลื่นมันสั้นมากๆอืม ผมก็อธิบายถ้าคนไม่มีพื้นตรงนี้ก็ก็ผ่านผ่านไป เอาเป็นว่าตาคนเราเนี่ยเขาแยกจำกัดหูคนเราก็แยกจำกัดให้ฟังได้ยี่สิบเฮิร์ตซ์ถึงยี่สิบเคเฮิร์ตซ์ยี่สิบเคเฮิร์ตซ์ก็คือ สองหมื่น เฮิร์ตซ์คำว่าเฮิร์ตซ์ก็คือความสั่นน่ะ สั่นยี่สิบครั้งต่อวินาทีเนี่ยเราเริ่มได้ยิน ร้อยครั้งต่อวินาทีได้ยิน นะ พันครั้งต่อวินาทีได้ยิน สองพัน ได้ยิน สามพัน ได้ยิน นะถ้าหมื่นหมื่นกว่าขึ้นไปมันเริ่มเสียงวีเสียงสูงมากๆเราเราก็จะเริ่มไม่ได้ยินแล้ว นะแต่ว่า หมาแมวบางทีได้ยิน ตรงนี้ก็เรื่องของอายตนะนะ ส่วนเทพเทวดาเนี่ยรูป รูปทั้งหลายแบบโลกโลกเนี่ยเขาไม่ได้ยินหรอกเขารับรู้ไม่ได้ เนี่ย แต่ว่า เขาก็รับรู้รูปละเอียดของเขาไป นะอายตนะเขาก็จะละเอียดไป รับแต่สิ่งที่มันละเอียดละเอียดไปอีก นะ มันก็เป็นแบบนี้แหละนะ เนี่ยใน เรื่องของ มิติเนี่ยมันก็ต่างกันอยู่ตรงการรับรู้นะการที่เราจะ มีความ รู้สึก นะ ทีนี้ทีนี้ไอ้การทับซ้อนเนี่ยนะ เวลาที่ เราจะดูทด เวลาเขาสื่อสารดีกว่าอ่าเวลาจะเมื่อ มันจะสื่อสารยังไง ก็มันซ้อนกันอยู่เงี้ยแต่มันเจอกันไม่ได้ ความละเอียดความถี่ความอะไรมันก็ต่างกันคลื่นพลังงานมันก็ต่างกันนะ แล้วก็ เรื่องของ รูปเรื่องของนามนะเรื่องของอายตนะต่างๆเนี่ยการรับรู้ต่างๆมันก็แตกต่างกัน นะ แต่ว่า ในคนสมัยโบราณโบราณนี่เขาเขาก็มีวิธีการ